ปัญญาอ่อนมันก็เก่งเหมือนกันนะมันต่อพาโนรามาให้ได้
รถไฟชั้น
วันนี้พูดมากไป
ค่ะว่าเดี๋ยวเราจะทานเล่น ไฟมากน้อย
ตอนนี้ลาวตัดหน้าแล้ว
ค่ะ
ซีเมนต์
ถ่ายหลายๆลูกไว้แก้
พี่ต้องเปลี่ยนกล้องไม่รู้กี่กล้องอะพี่หนุ่ย
แหม
อาราเล่แน่ๆเลย
ใช่ชอบอะไรเล่น
ที่ทำงานอยู่เกษตรจังหวัดเพชรบุรี
ข้างล่างลงมาก่อน สองขบวนเลยออกหมด
ไอติมได้กันจ้ะ
แม่นั่งดีไหม
มีทีท่าว่าเหมือนจะใช่ มันแคบ พี่ก็ถ่ายมาหมดแล้ว
ซื้อสโลงมาแล้วนะคะ
ไม่เหมือนคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆเสร็จแล้วไอ้มันมีอีกแบบนึงเหมือนสปาเกตตี้เส้นใหญ่กว่าแล้วแม่ค้าเขาจะขยำ
อ๋อที่บอกว่า ไม่เหมือนเลยจับ
พี่ปอสั่งมา
พี่ไม่สั่ง
ไม่ได้สั่ง
เพราะพี่ยังรักและห่วงใยน้องอยู่
แต่พี่ปอกินไปแล้วใช่ไหม ไอ้ขยำขยำอ่ะ เป็นโรคอะไรโรคพูด โรคพูด leader มาเลย
เอาแล้วเนี่ย ที่นี่บอกจริงครับโยกซ้ายโยกขวา ถึงว่า
ดีไปเลยอ่ะ
เขย่าจนผอมอ่ะเขย่าขึ้นลง
นี่ไงเดี๋ยวคนนี้ก็4 ชั่วโมงผ่าน
เต้นมากเลย
นะ
เรียกมาเด็กมากเลย โยกไปโยกมา
ปั๊มกล้องก่อนครับอาจารย์หนอน
ไม่เดี๋ยวกล้าจะล้มที่เลยต้องช่วยนะ
พี่เอามือลงดีกว่า
พี่ต้องจับกล้าไว้
เกี่ยวครับ
ล็อกไปเราต้องซื้อกลับนี่
มันคืออะไร
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมต้องดูนะครับว่านี่การสาธิตมันดูเหมือนบ้านเราเหมือนกิมจ้อบ้านเรา แต่ มันอร่อยกว่า
ให้ชิมก่อน ขอชิมหน่อย มีไก่ไง
ลองเลยครับลองเลยลองเลย
โอ้ย
คือนอนไหม
พอไปแล้วแบบคือมันจะไม่ได้บ้าใส่น้ำตาลแบบบ้านเราอ่ะ เรามาโฆษณาเพื่อเราจะมากินอีกรอบเนี่ย ชุ่มคอครับ
ผมเปรี้ยวอมหวาน อ๋อมีฮะ
ลองดูมี นี่ไข่นกกระทาที่ย่างกุ้ง